สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับน้ำพริกขยำข้าวนะคะมิ้น <laughs> มันไม่มีที่วางน้ำพริกมิ้นก็เลยขยำไปเลยนะคะ แล้วก็มีแกงไก่นะคะ แกงไก่จากคลิปที่แล้วนั่นแหละค่ะ ก็คือมันเหลือมิ้นก็เลยเอามาขยำนี่แล้วก็มีนี่ปลูกเองนะคะผักกาดขาวแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็อันนี้ก็ปลูกเองนะใบโหระพาลวกค่ะมิ้นใส่เกลือแล้วนะแต่มันก็ดำแล้วมิ้นก็แช่น้ำเย็นด้วย ไม่รู้เป็นเพราะน้ำหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็วันนี้มีกระชายอบกรอบมาแนะนำด้วยเดี๋ยวมิ้นจะลองกินกับข้าวนะคะมันมีรสชีสกับรสอะไรอะ มันมีรสชีสกับรสนี่อันนี้รสชีสค่ะแล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็น รส hot spicy เป็นรสอันนี้เดี๋ยวมิ้นจะกินรสนี้ค่ะ เขาบอกกินกับข้าวหรือว่ากินเล่นก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวมิ้นจะลองกินกับข้าวดูนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง เขาเรียกเลยนะเขากินกระชายกันใช่ไหมช่วงนี้ก็คือแบบช่วยต่อต้านอะไรโรคโควิดเหรออันนี้มินก็ไม่แน่ใจนะคะก็คือมันกินเป็นขนมได้นะคะเดี๋ยวมินจะลองกินดูนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็สั่งตามลิงก์นี้ได้นะคะ มีช่องทางการติดต่อก็จะมี Facebook แล้วก็มี IG แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะคะเดี๋ยวมินจะลองกินดูนะคะเดี๋ยวไปกินผักกันก่อนดีกว่า ไปได้ลูกเนียงมามินเอาไปดองด้วย อันนี้เป็นแบบสดนะคะ แก่ มินชอบกินคันเนียง ลูกเนียงที่ไม่ได้แก่ขนาดเนี้ย ผักบุ้งลวก มินก็ไม่เคยกินนะอันเนี้ยเดี๋ยวลองกินดู เผื่อแบบใครกินกระชุงกระชายแบบไม่ได้ไงก็กินแต่มิ้นน่ะกินกระชายสดได้อยู่ เหมือนกินขนมเลย มีกลิ่นกระชายอ่อนๆค่ะ ได้เลยใครกินผักไม่ได้กินได้เลยนะอร่อยอร่อยเลยอ่ะ เหมือนกินปลาแห้ง คือดีอะ รสชาติอร่อย อันนี้มิ้นบอกจริงๆนะอร่อยจริงๆ เดี๋ยวรสชีสมิ้นจะกินเล่น เอาเลยข้าวเดี๋ยว พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหมด เอาไว้กินเล่น คนเรานี่ก็เก่งเนาะ พริกก็ยังไปทำเป็นขนมพริกทอดได้กระชายก็เอามาทำเป็นกระชายแบบอบกรอบได้อะไรเงี้ยเก่งมากอะ โหระพา ลวก พอดีโหระพามีเยอะอะไรเงี้ยก็เลยเอามาลวก มีพี่ๆใน YouTube แนะนำหลายคนว่าลองกินดูว่ามันอร่อยมันอร่อยจริง หอม ลูกเนียง มีคนถามว่า ไม่เห็นกินสตอเลยไม่ชอบเหรอชอบ แต่ชอบกินลูกเนียงมากกว่า ลูกเนียงไม่ได้กินบ่อยนะมันกินนานๆที ผักที่ปลูกเองรู้สึก กินแล้วมีความสุข ลูกนั้นแก่แล้วเพราะว่า มันไม่ใช่ฤดูของมันด้วยมันไปซื้อมันอ้าหมดแล้วอะ เหนียวมาก กระชาย อร่อยอะ จริงเขาปรุงรสมาไง เด็กกินได้ชีสอะ แต่มินว่านะ กินเล่นอร่อยกว่ากินกับข้าวก็แบบ ด้วยความที่มินกินน้ำพริกอะไรเงี้ยรสมันจัดอยู่แล้วมัน จะกลบหมด มินว่ากินเล่นดีกว่า โอเคเลยอะ ใครที่กินผักไม่ได้นะ เชื่อเถอะกินได้ มินปลูกผักอันนี้ทีไรกินไม่เคยทันเลยเยอะมาก ขึ้นง่าย มินไม่คนมือเย็นนะมั้งเวลาปลูกผักขึ้นดี เวลาปลูกดอกไม้ดอกไม่ขึ้น <laughs> เป็นคนปลูกพืชอะไรเงี้ยจะขึ้นดี ผักบุ้งลวกหวานมาก ผักบุ้งนาเขียวค่ะ น้ำพริกก็เผ็ดมาก ดูจากสี เผ็ด กัดกระดูกไก่ ไก่อะมินชอบกินเนื้อน่องเวลามินซื้อไก่มามินไม่เอาส่วนอื่นเลยนะมินซื้อมาแต่น่องไก่เหลืองอะค่ะ แล้วมินก็เอามาหั่นชิ้นเล็กๆๆแล้วก็ มินซื้อมาทีมินซื้อ 2-3 กิโลเลยนะ มินหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มินก็เอามาแช่แข็งไว้แล้วก็แบบแช่ไว้เป็นแพ็คๆอะค่ะเวลามินจะแกงทีมินก็เอาออกมาละลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาเฉพาะน่อง แม่ค้าเจอหน้ามินนี่เขาจำได้เลยว่า อีนี่มาทีไรเลือกแต่น่อง <laughs> มินว่ามันแทนไก่บ้านได้ไง ไก่เหลืองอะมันเหนียวดี มินต้องตุ๋นเป็นชั่วโมงอะเพื่อที่แบบว่าให้แบบเคี้ยวกระดูกได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าให้ เนื้อมันร่อนออกจากกระดูก หวาน ปลอดสารพิษ ไม่มียา ปลูกผักมินไม่เคยใส่ยาเลย อันนี้เหลือ กินต่อพรุ่งนี้ หอมอร่อย อร่อยจริง ใครมีใบแมงลักเยอะๆมินเรียกเมื่อกี้มินได้เรียกใบโหระพาปะใบแมงลักนะ มีเยอะๆเอามาลวกกินอร่อย โอ้ยเผ็ดมาก โอเค อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ